ยินดีต้อนรับสู่เรื่องแปลกๆของดีเริ่ม คือมีอยู่วันหนึ่ง คือก็เราเหมือนไปเที่ยวกับแม่เราเนาะ พ่อเราป่วยอยู่บ้าน ส่วนนะคงก็ไม่ได้มาเพราะว่า มี แบบเพื่อนแบบ หาปาร์ตี้อะไรกันที่บ้านเพื่อน คือก็เรื่องปกติแต่ว่าคือเรื่องพีคคือมันมีคนนึงอ่ะเหมือนคนจนแต่ว่าเขาก็หรูอยู่นะแบบฉันก็งงแต่ว่าเขามาขอเงิน แล้วก็ให้เงินไปเนาะ ก็ไม่ได้อะไรแต่ว่า
มินดี้ shut up ได้ไหม
คือเรื่องพีคก็คือ
มินดี้ของหยุด
ผู้ชายคนนึงเขาขายกล้วยอยู่เนาะ แบบเขาก็แบบมองมาหาเราแล้วแบบทำหน้าแปลกๆอ่ะคือน่ากลัว
สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาใน Arise Crossover ซึ่งมีดังจิ้นเกิดที่ Lucky Kingdom นะทุกคน
แล้วก็คือ เราน่ะ ก็แบบนัก แบบ ก็ขนลุกเนาะก็แบบก็เลยแบบหันไปกอดแม่
มีดังจิ้นเกิดเดี๋ยวเล่นนี้
แล้วก็แบบ
ก็มีดังจิ้นเกิด
กระซิบอะ กระซิบกับแม่เราอะว่า มีคนมอง แม่เราก็พูดว่าช่างมันก็แค่คนมองอะ แต่แบบเขามองแปลกๆคือเหมือนมองให้ซื้อกล้วยแต่แบบ คือมองน่ากลัว คือมองแบบไม่รู้อ่ะคือมองโรคจิตอ่ะ คือแบบแล้วก็แบบ แบบไปซื้อกล้วยเขาเพราะว่าสงสัยอาจจะให้ซื้อกล้วยมั้งอะไรแบบเนี้ย ขอซื้อกล้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบเราก็แบบ ซื้อไปอันนึงเอาไปกินเล่นๆเอาจริงๆฉันไม่ชอบกล้วยเลยว่าซื้อไปนั้นแหละแล้วแบบ ก็ซื้อไปอันนึงก็กินเนาะ กินอยู่ก็แบบ เขาก็มองมาอีกแล้ว คือคราวนี้เขาไม่มองธรรมดาคือเขามองไปที่กล้วยแล้วแบบฉันก็งงคือซื้อกล้วยแล้วต้องการอะไรอีกเพราะว่าแบบเขาก็มองไปที่กล้วยอ่ะ คือตลกอ่ะคือแบบอะไรอ่ะงง กล้วยมันก็คือกล้วยเนาะ แล้วเขาต้องการอะไรอีก คือเหมือนเรามาไปกินที่ MK อะ ไปกินข้าวที่ MK แล้วแม่เราก็พูดว่า อยากกินอะไร เดี๋ยวแม่ซื้อให้ เพราะว่า พอดีเงินเดือนออกไง อะไรแบบ เดี๋ยวเลี้ยงอะไรเนี้ย คือ เราก็แบบ อยากกิน MK เนาะก็แบบ บอกว่าอยากกิน MK ไปแต่แบบ เรื่องพิงมันไม่ใช่ตรงนั้นคือเข้าไปในร้าน คือ ทุกคนมองเราคือแบบเหมือนแบบ เรามีอะไรติดอยู่ที่แก้มแต่ว่าไม่มีอะไรคือ แล้ว เราก็แบบ แม่เราก็แบบ เหมือนเราลืมอ่ะเหมือนเราความจำเสื่อมคือเราฝันอ่ะเราเหมือนฝันหรือคิดว่าอะไรนี่แหละเราคิดว่าเราอาบน้ำแล้วแต่ว่า ฉันน่าจะตัวเหม็นอะคือทุกคนมองเราเพราะว่าเราตัวเหม็นคือแม่เราก็แบบหันไปที่อื่นเพราะว่าเราตัวเหม็นไงคือเรายังไม่ได้อาบน้ำแต่แม่เราล้างตัวให้เฉยๆแล้วแบบเราก็แบบอายมากแล้วแบบ นี่คือเรื่องพริกนี่แหละ แล้วแบบเราก็กินอยู่เนาะคือมันมีอีกคือคนเขาก็แบบ คนที่นั่งอยู่ข้างๆตรงเบาะอ่ะ เขาก็แบบกระซิบอะเธอ น้องคนนั้นเขา ตัวเหม็นน่ะแบบฉันได้ยินจิ๊บจิ๊บอะแบบฉันโกรธมากแต่มันก็ช่วยไม่ได้อะก็มันจริงอะ เขาน่าจะเหม็นจนกินข้าวไม่ลงอะ แบบ แล้วพอเรากินข้าว ไอคนที่มาเสิร์ฟอะพี่ที่มาเสิร์ฟอะเขาก็แบบ รีบวิ่งไปเลยคือรีบเดินไปเลย ว่างั้นเขารีบเดินไปเลยคือเขาเสิร์ฟเสร็จแบบวางดีๆเสร็จแล้วก็รีบวิ่งไปเลย รู้สึกไม่ดีเลยคือรู้สึกไม่ดีแล้วมันมี ปกติแล้วคือแบบ ไม่ชอบเลยอะ คือ ปกติแล้วเราไม่ฉีดน้ำหอมไง เราก็ไม่ได้ฉีดไง แล้วแบบมันคือ เรื่องพีคคือแบบ เขาตัวเหม็นน่ะ คือมีผู้หญิงคนนึงที่ขายน้ำหอมอะเขาบอกว่าหนูตัวเหม็นจังเดี๋ยวพี่ฉีดน้ำหอมให้แล้วอยู่ดีๆพี่เขาก็ฉีดให้แล้วพี่เขาก็พูดว่า190 บาทจ้ะ แล้วแบบเราก็แบบงงมาก แล้วแบบเราก็เลยแบบ บอกแม่ว่าอยู่ดีๆพี่คนนี้ก็ฉีดน้ำหอมให้แล้วก็พูดว่า190 บาท 150 บาท 190 บาท ไม่รู้อ่ะ190 บาทหรือ150 บาท คือแบบ แม่เราก็แบบ ทำอะไรไม่ได้ คือต้องจ่ายเพราะแบบ พูดไปแล้วอ่ะ มันช่วยไม่ได้อ่ะ คือมันต้องจ่ายเพราะว่าแบบเราพูดไปแล้ว เราได้ไปแล้วอ่ะ คือ เรื่องพีคจริง โอ้ กลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอเค เรื่องพีค นี่แหละคือ เสียเงินไปเปล่าๆ เสียเงินกิน MK คนหยิ่งใส่เราไม่พออีก ต้องมาเสียเงินค่าอีน้ำหอมฉีดสุดท้ายนี่แหละ จริงๆแล้วขวดหนึ่งอะ230 กว่าบาทนะ แต่ว่าคือเขาฉีดให้ไง ก็เลยแบบ ลดให้เหลือ200 190 หรือว่า150นี่แหละจำไม่ได้ แบบไม่ชอบเลย คือไม่ชอบคนเหยียดเลย เพราะว่าคนเขาก็แบบมองหยิ่งๆแล้วแบบเขาก็มาฉีดน้ำหอมให้แล้วก็แบบ190 บาทจ้ะหรือว่า130 บาทไม่รู้ แล้วแบบ เหมือนเขาแบบจะทำให้เราตัวหอมโดยที่เราไม่ฉีดน้ำหอมอ่ะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยเขาบูลลี่เรา ทุกคนเคยเป็นแบบนี้ไหม อีกอันนึงก็คือ อันนี้ไม่ชอบสุดๆ คือมีร้านขนมอันนึงอ่ะ คือร้านเค้กอ่ะ คือ เราซื้อเป็นวาฟเฟิลมา เพราะว่าเราอยากกินวาฟเฟิลไง แล้วแบบ แล้วก็แบบกินอยู่เนาะ ในห้างมันแพง เราก็เลยออกมาซื้อข้างนอก เพราะว่าแบบ ไม่รู้อะค่าเช่ามันแพงในห้างมั้ง ก็เลยแบบเขาก็เลยขายแพงไง แล้วแบบเราก็แบบ ไปซื้อข้างนอกร้านแล้วแบบก็แบบ เราก็ซื้ออันนึงมานะ เป็นขนมปังเกลือ เป็นแบบขนมปังแบบ หอมๆ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง คือเราชอบรสนี้มาก คือโคตรอร่อยเลย แล้วแบบ เราก็ซื้อมาแล้วเราก็กินกินกิน รู้สึกว่ามันไม่ หอมเลย คือมันไม่หอมแล้วแบบ จริงๆแล้วมันกลิ่นตัวเราไง กลิ่นตัวเราอะ แบบเราไม่ชอบ คือเราไม่ชอบให้คนเขาแบบ มันพูดไม่ได้อะมันแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่ว่าก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย คือเรื่องน่ากลัว คืออย่างนี้นี่แหละ คนมองไม่ชอบเลย